กราบสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่เราทุกคนตั้งตารอคอยนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ อยากจะได้ยินเสียงพ่อปู่ศรีสุโธอนันตนาคราช เมื่อท่านลงมา อาอบรม สั่งสอน นะคะ ในเรื่องของธรรมะ ท่านมาสอนธรรมะ ให้กับ สาวดำแล้วก็ญาติโยมนะคะ ที่สาวดำ จะอัดเสียงของท่านเอาไว้เพื่อเปิดที่สวนธรรมนะคะ แล้วก็ เราทุกคนตั้งตารอคอยนะคะ ซึ่งพ่อปู่ศรีสุโธท่านก็บอกว่าท่าน ว่างท่านจะลงมา สอนธรรมะ แล้วก็อนุญาตให้สาวดำนั้นอัด เสียงพ่อปู่ เพื่อที่จะเอาลงช่องนะคะ กราบนมัสการเจ้าพ่อปู่
ก็
ขอเชิญ พ่อปู่ สอนธรรมะให้กับ เอฟ ซี และญาติโยมได้ฟังด้วยเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุจ้า
ก็ เรียกลงมา ก็ไม่มีอะไรมากมาย
ค่ะ
เราสาธุชน ทุกๆคน ที่เป็นมนุษย์ ทุกๆคน ล้วนมีธรรมประจำใจกันหมด ล้วนมี องค์ครูองค์ครูบาอาจารย์ สอนหมด แต่ละองค์แต่ละคนแต่ละท่าน แต่ละรูปแต่ละนาม ล้วนแต่มีองค์ศีลองค์ธรรม อยู่ประกำจำกายประจำจิตกันทุกๆคน ธรรมะ ของพ่อปู่ ก็ไม่มีธรรมะ พูดก็ไม่ยาว พูดแบบชัดๆหัวข้อตั้งแต่เนื้อเนื้อ คนเรา ถ้าคิดดี ก็จะทำตั้งแต่ความดี ถ้าคิดไม่ดี ก็ต้องเอา ก็จะทำตั้งแต่ความไม่ดี คนเรา ถ้าละละการเบียดเบียน การทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ละความเบียดเบียนออกจากจิตออกจากกายออกจากใจ ออกจากวาจาได้ ก็จะพบหนทางอันแสงสว่าง ใจร้อน คือนรก ใจเย็นคือสวรรค์ พวกมนุษย์ อย่าให้ต่ำต้อย กว่า พวกผมเราเป็นเด็ดขาด เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว อย่าทำให้ตัวเองต้องด่างพร้อย ถ้าอยากมีโชคมีลาภ ต้องหมั่นไหว้พระสวดมนต์ ถึงเป็น มนุษย์ที่เป็น อุบาสกอุบาสิกา ต้องหมั่นไหว้พระสวดมนต์ แผ่เมตตา ให้เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ประจำกายประจำจิต ของ พวกท่านท่านไว้ เดี๋ยวท่านจะมีโชคเองของท่าน ที่หลวงปู่ ที่ได้มาเทศน์ที่ได้มาแสดงธรรมในวันนี้ ให้เรามนุษย์ได้ฟังในวันนี้ ก็ถือว่าเราเป็นนาคใหญ่ เป็นนาคองค์ปฐมใหญ่ แห่งฝั่งฝากฝั่งอีสาน
ค่ะ
เรามาให้ธรรมะแก่มนุษย์ ก็เป็นธรรมะก็เป็นธรรมะแบบรักษาใจ ฟังเพลง ดูหนังตามสังคมตามมนุษย์ที่พากันทำ เขาเรียกว่าหาความร้อนใส่ตัว หาความร้อนใส่จิตใส่ใจเอาจิตเอาใจใส่ในสังคม ถ้าเรา หันมาฟังธรรมะ ของครูบาอาจารย์ เราฟังธรรมะบ่อยๆจนติดเป็นจริตนิสัย เรานั้นแหละคือยารักษาใจเรา ยาแก้จนก็ได้ ยาแก้ซึมเศร้าก็ได้ แก้ทำให้เราแก้ใจให้เราไปสวรรค์ก็ได้ ไปนิพพานก็ได้ ธรรมะนะ
ค่ะ
ถ้าฟังเป็น ก็ต้องปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าฟังเฉยๆ ฟังแล้วแล้วไปฟังเฉยๆแล้วก็ไม่ปฏิบัติ ยามันก็ไม่ออกฤทธิ์ ถ้ายาตัวนั้นจะออกฤทธิ์ได้อยากให้เต็มสม่ำเสมอก็ต้อง ปฏิบัติ ตามที่ บันตามที่เหล่านักบวชท่านเทศไว้เหล่าองค์ครูองค์ครูบาอาจารย์มนุษย์ ทุกๆรูปทุกๆนามตั้งแต่ยุคสมัยพุทธันดร สมัยครั้งพระพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน รสชาติอะไร ก็ไม่เท่ารสชาติธรรมะ ของ เหล่าองค์ครูองค์ครูบาอาจารย์องค์อริเจ้าองค์อริสงฆ์สอนไว้ เหมือนที่ท่านสอนเหล่าเทพเทวาสอนองค์เหล่านาคนาคาก็สอนนำธรรมของมนุษย์นี่แหละที่สอนมนุษย์นี่แหละไปสอน
สาธุ
สอนแล้วก็ต้องเจริญปฏิบัติ แล้วมันก็จะเจริญต่อไป ละความเบียดเบียนไม่นินทากาเล ซึ่งกันและกันไม่จองล้างจองผลาญซึ่งกันและกันไม่อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันไม่คดโกง ไม่นินทา ไม่ไม่นินทาไม่ผิดลูกผิดเมียคนอื่นผิดสามีผิดภรรยาคนอื่น ถือว่าเราถือศีลห้าได้แล้วละความเบียดเบียน ละที่ไหนพ่อปู่ละที่ใจ ละที่ใจอย่างเดียว ให้เพียรจิตใจอย่างเดียว
ค่ะพ่อปู่
ทำดีก็รู้เรารู้อยู่แล้วว่าเราทำดีเช่นนี้เราใส่บาตรเช่นนี้เราไหว้พระสวดมนต์นี่เขาเรียกว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำดีแล้วก็ทำไม่ดีเราก็รู้ เราไปผิดลูกผิดเมียคนอื่น เล่นเราไป ไปเบียดเบียนคนอื่นไปพูดให้คนอื่นต้องเสียใจเราก็รู้ว่าเราพูดไม่ดี นั่นแหละ ทำไมเรารู้ทำไมเราถึงไปทำ ทำไมเราไม่รู้จักห้ามใจตนเอง ให้อยู่ในกรอบอยู่ในกรอบ ที่พระศาสดา สอนไว้ นี่แหละพ่อปู่อยากพูดให้เรามนุษย์ ฟัง พ่อปู่สามารถ ก็เหมือนเพลงที่เรามนุษย์ ที่พ่อปู่ได้ไปแฝงกายแฝงจิตให้เขาได้แต่งเพลงนั้นออกมา พ่อปู่ศรีสุโธ เป็น เพลงที่ว่าสีทางออกจากอบาย นี่แหละ พ่อปู่สามารถให้ได้ทั้งโชคทั้งลาภสามารถให้ได้ทั้งธรรมะ ธรรมะเพื่อปลอบจิตใจไม่ใช่ว่าจะให้แต่หวย ให้แต่หวยบำรุงกิเลสอย่างเดียวต้องมีธรรมะประจำใจให้ด้วยเพื่อแก้จิตแก้ใจไปในภพหน้าชั้นภูมิหน้าต่อไป
ค่ะพ่อปู่สาธุจ้า
ไม่ต้องอะไรมากมาย พูดเวลาอาศัยเวลาแค่ ไม่ถึงสิบห้านาที ก็เป็นธรรมะอันเป็นประโยชน์แล้วแล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่พิจารณา ไม่ใช่ว่าร่างแก ร่างเขาเทศไม่เป็นหรอก สติปัญญาน้อย เพราะว่าท่านสติปัญญาน้อย
ค่ะพ่อปู่
นี่แหละพ่อปู่ ถึงวันเวลาที่จะมาแสดงธรรมให้ฟัง
สาธุสาธุสาธุ
ก็แล้วแต่ที่พ่อปู่พูดไป เข้าใน อะไรทุกอย่างเข้าในโลกโซเชียลของมนุษย์ก็ตามแต่แล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่าน ว่าพ่อปู่พูดไปเนี่ยมันถูกไหม หรือว่ามันไม่ถูก
ค่ะ
ก็แล้วแต่ท่านจะเชื่อแต่ว่าที่พูดไปก็ห้ามลบหลู่ก็แล้วกัน
ถูก ค่ะ
เราของเราไม่เชื่อ เราก็อย่ามาลบหลู่ อย่ามาปฏิฆะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะพ่อปู่
เราเป็นฤาษีก็ได้ เป็นนาคก็ได้เพราะว่าเราบำเพ็ญถึงแล้ว ถึงซึ่งความเป็นจริงแล้ว สิ่งใดคนใดที่เป็นสร้างครอบครัวเป็นคฤหัสถ์ก็ดี เป็น เป็นมนุษย์ที่เป็นคฤหัสถ์สร้างบ้านสร้างเรือนก็ดีมีสามีภรรยาบุตรธิดาก็ดี ถ้าครอบครัวไหนธรรมะข้าวข้อสุดท้ายของเจ้าผู้ ครอบครัวไหนที่ว่าไม่ ปราศจากพวกไปอบายมุข ถ้ามีอบายมุขเข้าไปสู่ในครอบครัวครอบครัวนั้นจะไม่สงบเพราะว่าครอบครัวนั้นศีลห้าศีลห้าไม่สมบูรณ์แบบ เป็นทั้งคณะ คณะนั้นจะใจร้อนทันที
ค่ะ
หนึ่งคือเหล้า สองคือการพนันต่างๆนั่นแหละ ครอบครัวนั้นจะไม่สงบ
ค่ะ
คณะนั้นจะไม่สงบถ้าคณะไหนครอบครัวไหนไม่มีสองอย่างครอบครัวนั้น จะอยู่อย่างสงบครอบครัวนั้นตั้งใจปฏิบัติธรรมตั้งใจใส่บาตรให้แก่บรรพชิตอยู่ประจำครอบครัวนั้นจะพบหนทางอันแสงสว่าง
ค่ะปู่
ไม่ใช่ว่าดีก็ดีได้พูดเขาว่าดีมนุษย์มนุษย์พระองค์นั้นองค์นี้ดี พระองค์นั้นองค์นี้ดีพ่อเหินเดินอากาศได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่เรายังรู้ได้ไงว่าท่านปฏิบัติดีเราต้องสัมผัสด้วยตัวเอง ซึ่งจะรู้ ได้ยินแต่เขาว่าก็เลยว่าตามเขาเขาว่า เขาว่า เขาว่าก็เลยว่าตามเขา เราอย่าไปตามสังคม สิ่งไหนที่เราไม่รู้ สิ่งไหนที่มันได้เห็นพ่อปู่ก็มาอยู่กับมนุษย์ก็ได้เป็นเวลาสองปีสามปีแล้ว
ค่ะปู่
ให้ทั้งหวย มาอยู่รอบหลังๆให้พ่อปู่ให้ทั้งธรรมะด้วย
ค่ะ
ให้ธรรมะเพื่อรักษาใจเป็นยารักษาใจบำรุงใจตนเอง ถูกทั้งหวยได้ฟังทั้งธรรมะเอาไปไหนอีก
ค่ะพ่อปู่
ซื้อแบบไม่การมีการยึดติดซื้อแล้วแล้วไป ซื้อแล้วแล้วไปได้ตังมาเอาไปทำอะไรเอาไปบำรุงพระพุทธศาสนาที่ไหนมีบุญที่ไหนเราก็ร่วมสร้างที่นั่น ไม่ใช่ว่าทำบุญ
จ้า
พ่อปู่ใช่ไหม พ่อปู่จะ ถ้าถูกแล้วให้เอาแผ่ตังไปให้ล่างพ่อปู่ ให้หนูน้อยลูกสาวพ่อปู่อย่าไปคิดไปอย่างนั้นอยู่ที่ไหนก็ทำบุญได้มีครูบาอาจารย์หมดทำได้หมดมีโบสถ์มีบ้านมีเรือนหมด ทำได้บุญไม่ใช่ว่าทำบุญให้แต่พ่อปู่ได้ที่อื่นก็ทำได้จะบอกเหตุผลให้ฟัง
จ้า
เพราะว่าลูกหลานของพ่อปู่ไม่เคยที่จะหาแผ่เงินแผ่ปัจจัยเอาตามลูกศิษย์ ไม่เคย ไม่เคยคดโกงเอาเงินที่บริจาคมาเอามากินอย่าเด็ดขาดมนุษย์ทั้งหลาย ท่าน ท่านคณะไหนที่ท่านพูดอย่างนั้น ท่านก็ ไม่สมควรที่ท่านจะไปทำอย่างนั้นมนุษย์ ลูกหลานทุกๆคนของเรา เป็นสายยานของพ่อปู่ เป็นสายยานของพ่อปู่ ลูกหลานแต่ละคน ลูกหลานทุกๆคน เป็นสายญาติใครที่เคารพต่อพ่อปู่ศรีสุโธ ทุกๆคน ต้องมีศีลมีธรรม ต้องหมั่นรักษาศีลมักรักษาใจอย่าไปเบียดเบียนกันอย่าไปคดโกงกัน แค่นั้นก็ดีแล้ว
ค่ะ
ขอจบ แน่